ครับเริ่มไหลเข้ามาหัวเรือเริ่มเสมอเสมอกัน ยังครับ นิ่งแล้ว นิ่งแล้วแต่ยังไม่พร้อมออก
ร่องน้ำที่หนึ่งธงสีน้ำเงิน
ลงสีน้ำเงิน
ร่องน้ำที่สองนั้นธงสีแดง
สีแดงได้แก่เทพนรสิงห์แปดแปดสระบุรีเสาให้
ร่องน้ำน้ำเงินนั้นเจ้าแม่ประดู่ทอง
ถูกต้อง นิ่งแล้ว นิ่งอยู่นานแล้วแต่ยังไม่พร้อมออก ยังโบกพายสะบัดไปสะบัดมา
ไม่ทราบว่านรสิงห์แปดแปดนั้นโบกพายน่ะเยอะแล้ว
ขอบคุณครับยิ่งเย็นนี่ภาพชัดแจ๋วมองใกล้เข้ามาทุกขณะ สายตาพี่น้องที่ยืนอยู่ฝั่งโขง จับจ้องไปที่เรือทั้งคู่ครับระหว่างเทพนรสิงห์กับ ประดู่ทอง นิ่งแล้วครับ นิ่งแล้วแต่ยังออกไม่ได้
ต้นมะละกอนี่ไม่บังเนาะ
ต้นละกอ ก็ งวดหน้าก็โค่นนั่นไป ปีหน้า ปีหน้าไม่บังก็ตายก่อน พอน้ำมากขึ้นมาก็ไปแล้ว
ก็ใช้เวลาปล่อยนานหน่อย นะครับเพราะว่าเป็นคู่เอกคู่หยุดโลก
กรรมการเช็คแล้ว เรียกว่าคู่หยุดโลก จะหยุดได้ไม่ได้อยู่ที่เที่ยวนี้ เทพนรสิงห์จะยอมหยุดหรือไม่ นิ่งเลยครับ
ครับผมระหว่างที่รอคู่ชิงชนะเลิศนะครับพระท่าน
ชิงชนะเลิศ
ทรงศักดิ์ทองศรีนะครับพร้อมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับท่านคมสันเอกชัยนะครับท่านผู้ว่าได้ให้เกียรติมาดูคู่ชิงเลยนะครับ
โอ้โหเป็นคู่หยุด คู่หยุดโลกท่านผู้ว่ามาพอดีเลย
เป็น
คุยทั้งวันเริ่มงานยันคุยวันยันปิดงานเลยโอ้โห
เป็นรอบ สลับร่องน้ำรอบที่สองนะครับ
ตั้งแต่เริ่ม
โอ้ โอ้ยออกมาแล้วลองน้ำน้ำเงินเอาละจอมอจอมอไม่จอมอไม่ใช่จดหมายเจ้าแม่เจ้าแม่ประดูทองล่องน้ำที่หนึ่งธงสีน้ำเงินยังแรงขึ้นมาอยู่ยังบดยังเบียดเสียดสีกันขึ้นมาอยู่เทพว่ายังไงเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์ยังแรงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเทพนรสิงห์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ยังแอวยังแรงกันขึ้นมา
ออกมาจริงๆที่เล่นไปในโม้แบบสมรักคำสิงแต่ออกมาจริงๆระหว่างเทพนรสิงห์แปดแปดอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งอนุชนะไปหนึ่งเที่ยวที่อยู่ร่องน้ำแต่เที่ยวนี้ประดูทองจากชลบุรีราชนาวีไทยชนะแก้ตัวได้หรือไม่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างไปต่อไปตาต่อตาสับกันนะคุณจำเพื่อเข้าหูก็ตาจำกันเอาไว้ก่อนคอตีแรงแซงกี้เทพประดูเทพแปดแปดรอสิงห์ตีแรงแซงกี้มากี้ว่าจะจี้ได้หรือไม่เล่นเมื่อประดูทองบอกว่าไม่จะย่อไม่ท้อแพ้ตีแรงแซงเคาะขึ้นมาเคาะมากอดคอกอดคอได้แซงได้ไม่ได้กอดคอได้แซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เจ้าแม่ประดูทองล่องน้ำสีน้ำเงินเทพนรสิงห์แปดแปดล่องน้ำฝั่งลาวนู้นว่าแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดก็พายจี้เจ้าแม่ประดูทองก็พายหนีหนีหนีจะหนีได้หรือไม่ได้เจ้าแม่ประดูทองจะให้คำตอบต่อไป
ไม่ว่าเป็นเป็นเจ้าแม่ประดูทองไม่ว่าจะเป็นเทพนรสิงห์เอาละเว้ยเอาละว่ายังบดยังเบียดยังเสียดยังสีกันขึ้นมาปลารถปลาไหลต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างยาวสาวได้สาวนี้เอา
ไม่รู้ว่าจะทนไหวไม่ไหวปลาที่อยู่ในน้ำจะอยู่ได้ไม่ได้ในเมื่อใบพายตีไปตีมาน้ำกระจายไปเบื้องเข้าหูเข้าตาเอาไว้ก่อนคอตีแรงจริงๆในเมื่อเทพนรสิงห์แปดแปดสระบุรีเสาไว้พยักไลที่ตายไม่เป็นอยู่ร่องน้ำสีแดงใส่เสื้อสีเหลืองตีแรงแซงจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจะจี้พ้นไม่พ้นแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเรือดีจากสระบุรีเสาไว้ตีแรงแซงหนีขึ้นมาหนีพ้นไม่พ้นประดูทองกอดคอกอดคอแซงได้ไม่ได้ร่องน้ำเงินฝั่งกันนี้ฝั่งไทยฝั่งไทยตีแรงแซงจี้กอดคอกอดคอมาดูกอดคอจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เจ้าแม่ประดูทองว่าแล้วเจ้าแม่ประดูทองก็ซอยซอยซอยเข้ามาเจ้าแม่ประดูทองหนีไอ้แปดแปดจี้ว่าแล้วก็จี้ทั้งจี้ทั้งหนีไม่รู้ว่าใครจะชนะเทพนรสิงห์หรือว่าเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือว่าแล้ว
หัวเรือเริ่มเสมอเสมอกันแล้วหัวเรือเริ่มเสมอเสมอกันเทพประสิงห์แปดก็หายอมไม่พยักไร้จากสระบุรีเสาให้บอกว่าไปไหนไปกันขอสู้ขอสู้สู้ได้ไปได้ไวเรื่องถ้าเที่ยวนี้แพ้ก็ยังมีเที่ยวหน้าอีกหนึ่งเที่ยวแต่ว่าเที่ยวนี้ถ้าหากชนะก็จบเลยประดูทองบอกว่าเที่ยวนี้จะขอมีที่ตักประดูทองประดูทองราชนาวีไทยจากคนเรือทหารทหารจะพ่ายรักหรือไม่ทหารตีแรงแซงกี้มาก่อนคอร่องน้ำเงินฝั่งกันนี้ตีหนีตีหนีหนีได้ไม่ได้อีกร้อยเมตรสุดท้ายอีกร้อยเมตรสุดท้ายเอาไว้กอดคอพยักไร้พยักไร้จากสระบุรีเสาให้
เอา แล้วว่ายังไงเจ้าแม่ประดูทองได้หรือไม่เทพนรสิงห์ยังคู่ขี้สูสีทั้งหมดยังเบียดเสียกันขึ้นมาเอาละเว้ยเอาละวะแรงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ห้าสิบเมตรสุดท้ายพยักร้ายจากสระบุรีตีนี่ตีนี่ประดูทองกี้ประดูทองกี้พยักนี่พยักนี่แปดแปดนี่แปดแปดนี่แปดแปดนี่กี้แปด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 เข้า
ดู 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 ไปแล้ว
เส้นชัย
ชัยตบมือเรือคู่นี้ด้วยครับ โอ้ย
ครับโปรดรอผลการตัดสินสักครู่นะครับ
มาแล้วครับพี่น้องผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ยาวใหญ่ประเภททั่วไป รอบชิงชนะเลิศเที่ยวที่สองระหว่างเรือเทพนรสิงห์แปดแปดล่องน้ำสีแดงกับเรือเจ้าแม่ประดูทองร่องน้ำสีน้ำเงิน เรือชนะได้แก่เทพนรสิงห์แปดแปดร่องน้ำสีแดงขอแสดงความดีกับเทพนรสิงห์แปดแปดครับแชมป์สนามเทศบาลตำบลบึงกาฬนะครับถ้วยพระทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับพร้อมเงินสด
ก็
สามแสนบาทครับ
ครับนั่นเป็นชัยชนะของเทพนรสิงห์แปดแปดจากสระบุรีเสาให้โดยเฉพาะทางด้านผมทีมภาคมาจากจังหวัดเพชรบุรีบุญรอดเมคาครับจากเพชรบุรีนะเอ่อราชาครับของทีมงานของอาจารย์ปันทองครับก็ต้องขอลาใช้เสียงหยุดเพียงแค่นี้สองวันเต็มๆที่ร่วมกันมาเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ถ้าหากว่าเออท่านผู้ว่าจัดเชิญบอกใหม่นะครับจะมาอีกเที่ยวไม่เข็ดครับนะไม่เข็ดครับถึงไกลวันนี้ถ้าคำหนึ่งคำใดหยาบคายล่วงเกินไม่สุภาพก็ต้องขออภัยนะการพูดก็จะมีขัดมีเขินแล้วก็มีผิดบ้างบางบางส่วนวันนี้มีความ